พี่น้อง หลังฝนตกเฮามาเบิ่งหัวมัน อีกประมาณ 20 มื้อหรือเดือนหนึ่งนี่ละ เฮาสิมาขุด ให้แป้งมันได้ก่อน หัวมันเป็นตาเป็นแป้งส่ำใด แต่ไปวัดมื้อนั้นก็ได้ เอาไปขายบ่หั้นได้แป้ง 26 26 27 มันก็เป็นแป้งเต็มที่แล้วพี่น้อง หัวเข้าดำแล้ว หัวมันดำเบิดแล้ว ถ้ามันเป็นม่วงๆ นั่นเริ่ม อันนี้หัวมันเริ่มดำแล้ว แป้งมันเต็มที่แล้ว แต่มันก็ยังบ่ถึง 30 ดี อยากให้มันถึง 30 แต่ถ้ามันฝนมันบ่ตกอีก มันก็สิขึ้นแป้งไวอยู่ดอกพี่น้อง หัวมันบ่เป็นสีม่วงครับ หัวมันเป็นสีดำเบิดแล้ว อยากให้มันแป้ง 30 ไวๆ อยู่ สิได้ขุด ขุดแล้วก็สิปลูกต่ออีก หัวน้อยก็มีพี่น้อง หัวน้อยทันได้ใหญ่ขึ้นอีกก็มี หมู่นี้หัวขึ้นดำหมดแล้ว แป้งมันก็ใกล้ 30 แล้วล่ะ อีกประมาณ 20 มื้อนี่ก็น่าสิขึ้นฮอด 30 ก็รอเบิ่งอีก 20 มื้อ คือเดือนหนึ่ง ประมาณ 20 มื้อนี่ละ ก็สิลองเบิ่งไปอีกจักชุด ว่ามันแป้งมันได้ 30 บ่ เพราะว่าถ้าแป้ง 30 มันจะค่อยสิ 3 บาทกว่า เอาไว้โดนบ่แม่นหยังดอก ย้านมัน ราคามันลง เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่มันสิออกหลาย หัวมันเริ่มดำหลายเลย หัวเริ่มขึ้นสีดำ เริ่มดำแล้วมันก็แป้ง เริ่มสร้างแป้งอย่างเดียวแล้วพี่น้อง